สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักสุภูสุคนนะครับเมื่อนี้ผมหนุ่มนาโนนพาเลาะนะครับ ก็จะได้พา มาเยี่ยมชมนะครับมาเบิ่งต้นมะม่วงนะครับเมื่อนี้มะม่วงน้ำดอกไม้นะครับหลังจากที่ผม ได้ พ่นปุ๋ยน้ำลิกนินไฟนะครับ ลงไป นะครับสูตรหนึ่งสูตรสองนะครับตอนนี้ก็ได้พ่นสูตรสองลงไปนะครับโอ้ยแตกยอดนะครับ แตะยอดหลายนะครับเบิ่งแล้วก็ เป็นแต่ได้หลายอยู่ดอกปีนี้นะครับ นี่คือมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ อย่าเฝ้าแปลกอกแปลกเจอเด้อนะครับว่าโอ้ บ่าวผู้ไทยมาทางลือเพื่อว่านะครับ <laughs> นี่ก็นมนาโนนนะครับ นมนาโนนนี่แหละพาเลาะนะครับมาเบิ่ง สำหรับทางสวนมะม่วงนะครับ สวนมะม่วงบ้านเฮา อยู่นี่ก็มะม่วงของเฮาก็อยู่ประมาณ ร้อยกว่าต้นนะครับ ก็ที่เหลือๆกันอยู่ นะครับในการ เหตุการณ์เกษตรนะครับบ้านเฮา เพื่อที่จะ เบิ่งผลผลิตนะครับในการที่เฮาจะผลิต ออกมาได้บ่ นะครับต้นมะม่วงนะครับนี่ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ น้ำดอกไม้สีทอง ที่ผมก็ได้ฉีด ปุ๋ยน้ำลินินไฟนะครับแตกยอดแตกอะไรเอามาแล้วนะครับตอนนี้แตกยอด สวยงามเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งนะครับสำหรับทางต้นมันที่ออกดอกออกมะนะครับตอนนี้จะเริ่ม ติดดอกติดมะแล้วนะครับ ติดดอกติดมะ สวยงามนะครับตอนนี้ คาดว่าปีนี้ก็จะได้หลายกว่าปีกายปีกายนี่ก็เริ่มจับดอกนะครับเพราะว่า เพิ่งจะปลูกนะครับสองปีก็กว่านะสองปีกว่า นะครับสองปีกว่า เราก็จะได้ รับ มะรับดอกปีกายนี่ก็แต่ละต้นครับต้นนี้กับปีกายนี่ก็สามสี่มะเนี่ยนะครับ นี่ เพิ่นก็เป็นมาไว้นะครับเพราะว่าเป็น มะม่วงตอนนะครับมะม่วงตอนกิ่ง นะผมไปซื้อมาในท้องตลาด ซื้อมาในท้องตลาดต้นหนึ่งเบียร์หนึ่งก็อยู่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบนะครับ ก็ซื้อมานะครับการปลูก สองปีกว่า ก็ได้รับลูกนะครับปีกายนี้อ้อลูนะครับอ้อลูอ้อมา ปีนี้ก็คาดว่าจะได้หลายก็ปีกายนี้นะครับ นี่ครับมาเบิ่งต้นที่เพิ่นได้อ้อดอกอ้อสีอ้อมาอ้อดอกนะครับ เพิ่นจับมานะ เริ่มจับดอกแล้วนะครับ นะถ่ายให้เบิ่ง สำหรับพี่น้องที่เราได้เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับ มะม่วง น้ำดอกไม้สีทองเฮานะครับอยู่ในนี้ก็ ประมาณสองไร่กว่าเกือบสามไร่นะครับ ปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับ ฉีดพ่นปุ๋ยน้ำลิกนินไฟนะครับ ซึ่งเป็น ปุ๋ยน้ำ แนวใหม่นะครับผมก็ได้เอามาฉีดแล้วก็ ถือว่าโอเคนะครับ นี่คือ สูตรหนึ่งฉีดไปแล้วมาเอาสูตรสองเพื่อที่จะเอามานะครับ เพราะว่าเพิ่นให้สะสมอาหาร ในการที่จะเอา ดอก จับดอก จับลูก นะครับ นี่คือออดอก มาแล้วนะครับ ถ่ายให้เบิ่งนะครับพี่น้องเฮา กับบรรยากาศยามตอนเช้านะครับเช้าเช้ายามมื้อเช้าเฮานี่แหละ ทางอำเภอบ้านม่วงนะครับจังหวัดสกลนครเฮา อนาคตว่าเอา เบา หนุ่มนาโนน เจ้าเป็น คนผู้ไทยบ่ครับผมเป็นผู้ไทยเด้อพี่น้อง ผู้ไทยอำเภอบ้านม่วงเฮานี่แหละนะครับเว้าผู้ไทย เว้าหลายสำเนียงเด้ ภาษาอีสานลาวเฮาก็ได้ <laughs> อ่านะครับนี่คือ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับ พามาเลาะมาชมเบิ่งนะครับหลังจากที่ฉีดพ่นปุ๋ยน้ำลิกนินไฟ เอาแบบง่ายๆสไตล์สไตล์ หนุ่มนาโนนนะครับหนุ่มนาโนนพาเลาะ เยี่ยมชมสวนนะครับเมื่อนี้บ่ได้ออกไปทางเรือนะครับไม่ได้ออกไปทางเรือ มาเบิ่งสวนเจ้าของนี่แหละพาพี่น้องมาเบิ่งสวน มะม่วง มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับ ซึ่งสวนนี้ก็อยู่ประมาณร้อยกว่าต้นนะครับ ร้อยห้าสิบต้น ปลูกไว้ระยะห่างก็อยู่ที่ประมาณสี่เมตรถึงห้าเมตร แต่ว่าตอนนี้ถึงนี้อาจจะปลูกที่ในจักหน่อยนะครับ ต้นนี้ ซึ่งก็ได้รับผลผลิตแล้วนะครับปีกายนี้ปีนี้ก็ น่าจะออได้หลาย ดกกว่าเก่านะครับก็ขอขอบคุญขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับ พี่น้องไทยเฮา ขอบคุณเด้อนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไทย โลกออนไลน์ของเฮา ทุกๆพื้นที่ เข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามนะแน่นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจกันในการสร้างคลิปดีๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้อง กับพบพ้อกันในคลิปหน้าพุ่นละ รอนี่ก็จะแปลงเป็นแปลงพักนะครับคูดไว้เป็นแปลงพัก เบื้องต้นนี้มันใกล้ซวมนะครับปลูกพร้อมกัน ปลูกพร้อมเดียวใกล้ซวมนะครับต้นบ้าไง ปีกายนี้เพิ่นติดลูก ได้หลายนะครับต้นนี้